ทุกหน่วยงานต้องการให้พนักงานเป็นทั้งคนเก่งและคนดีเพื่อช่วยให้องค์กรสามารถบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ได้ แล้วคนดีเป็นยังไง การเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐดำรงตนเหมาะสมกับมาตรฐานในการปฏิบัติราชการเป็นอย่างไร คำว่าคนดีจับต้องได้ยากนะครับ ค่อนข้างเป็นนามธรรม เราจะต้องมีกลไกบางอย่างที่ทำให้คำว่าคนดีสามารถจับต้องได้ จึงเป็นที่มาของมาตรฐานจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่และหน่วยงานของรัฐ ที่เรากำลังจะพูดถึงกันต่อไปนี่แหละครับ มาตรฐานจริยธรรม คือหลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่รัฐ โดยมาตรฐานจริยธรรมอยู่ภายใต้ข้อบังคับการประปานครหลวงว่าด้วยประมวลจริยธรรมสำหรับผู้บริหารและพนักงานการประปานครหลวง พุทธศักราช 2566 มาตรฐานจริยธรรมมี 7 ประการดังนี้ ประการที่ 1 ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประการที่ 2 ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดีและรับผิดชอบต่อหน้าที่ ก็คือการปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามกฎหมายตามทำนองคองธรรม ประการที่ 3 กล้าตัดสินใจและทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ประการที่ 4 คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวและมีจิตสาธารณะ ประการที่ 5 มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ประการที่ 6 ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ซึ่งก็คือการปฏิบัติหน้าที่อย่างเที่ยงธรรมปราศจากอคตินั่นแหละครับ ประการที่ 7 ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ ขอเชิญชวนเพื่อนๆกปน.ร่วมตอบคำถามวัดความเข้าใจเพื่อจะได้นำมาตรฐานจริยธรรมทั้ง 7 ประการนี้ ไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องต่อไป สามารถคลิกตามลิงก์ที่แนบมาให้ได้เลยนะครับ นี่เป็นคลิปในโครงการกิจกรรม Q Water Influencer ภายใต้โครงการขับเคลื่อนวัฒนธรรม องค์กรสู่ความเป็นเลิศ การประเมินการเผยแพร่ค่านิยม Q Water ของท่านตามลิงก์ที่แนบมาให้จะทำให้เราได้ไปต่อ ท่านสามารถติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ ได้ในช่องทางหลัก Facebook Fanpage Papa Mee Dee ตามลิงก์ที่แนบ หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ Papa Mee Dee เพราะเราเชื่อว่ามีเรื่องราวดีๆ ปรากฏอยู่ในทุกพื้นที่รอบรั้วสังคมกปน.ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ผมอนุสรณ์ กัญจนางกูล Q Water Influencer เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ